สวัสดีครับ ขอใช้คำว่าประชาคมมขแล้วกันนะครับ คือจะสื่อข้อความนี้กับทุกๆท่าน ที่เป็นชาวมข ทั้งคณาจารย์ พนักงาน นักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่มา ใช้บริการ ของมขมาร่วมงานของในมข รวมทั้งแม้แต่ คนที่อยู่ข้างนอกมขแต่ว่ามีความคิด มีความสัมพันธ์อะไรกับมขกันแล้วแต่ก็จะขอสื่อข้อความนี้ คือวันนี้สภามหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มีการประชุมเรื่องสำคัญมาก คือเรื่องขบวนการสรรหา ท่านอธิการบดี ซึ่งกำลังจะเริ่มต้น ในเวลาอีกไม่เกินสองสัปดาห์นี้โดยประมาณนะครับสองสัปดาห์ แต่ว่าในการที่จะสรรหาท่านอธิการบดีคนใหม่เนี่ย ซึ่งจะมาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสูงสุด ของมหาวิทยาลัยของท่านและของพวกเราทุกคนเนี่ย อันนี้จะเริ่มทำงานปลายกุมภาพันธ์เมื่อท่านอธิการคนปัจจุบัน ได้หมดภารกิจลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งการที่จะเลือก ผู้ที่เหมาะสมเนี่ย ทางสภาก็ได้มีการดำเนินการ ให้มีการกำหนดพันธกิจ พันธกิจและก็นโยบายการบริหารและพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับช่วง สี่ ปีข้างหน้าซึ่งเป็นเทอม ของท่านอธิการใหม่ ที่จะมาทำหน้าที่ภายใต้พรบใหม่ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของพวกเราทุกคน ต้องกำหนด พันธกิจกับนโยบายให้ชัดเจน โดยจะอาศัยพันธกิจกับนโยบายที่กำหนดเนี้ย มาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเลือกสรร สรรหาอธิการบดี หมายความว่าใครสามารถสัญญาว่าจะสนอง พันธกิจสนองนโยบายเหล่านี้ได้ดีที่สุด และกรรมการสรรหาเชื่อมากที่สุด คนนั้นก็จะเป็นอธิการบดีของพวกเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มีการดำเนินการเรื่องนี้เรื่องเอกสารพันธกิจนโยบาย และมีการออกเอกสารเกี่ยวกับเรื่องคุณลักษณะ และคุณสมบัติของอธิการบดีสุดท้ายก็คือแนวทางกำกับติดตามและประเมินผล สองข้อหลังนี้ก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติอยู่แล้วตามปกติ แต่ข้อแรกจะมีประเด็นที่แตกต่างไป ทีนี้ที่สำคัญคือข้อแรกครับ ข้อแรกนี่ทางสภาก็ได้มีการกำหนดให้มีการเตรียมเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งผมเองในฐานะที่เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยก็เป็นผู้รับผิดชอบ ร่วมกับกรรมการสภาอีกห้าท่านด้วยกัน เป็นผู้ ร่วมร่างขึ้นมาเพื่อให้สภาพิจารณา แล้วก็อนุมัติ เพื่อประกาศใช้ในการคัดเลือกอธิการบดีสรรหาอธิการบดีสรรหาอธิการบดีต่อไปนะครับ โดยในการ ทำงานเรื่องนี้นี่ทางคณะทำงานก็ทราบดีว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้มีความ สามารถหลายอย่าง เพราะว่าอยู่มาตั้ง ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ สร้างบัณฑิตที่ดีมาก็เยอะ มีความรู้ความสามารถให้บริการแก่ประชาชน สามารถที่จะดูแลสังคมได้อย่างสำคัญ อันนี้ชัดเจนมาก แต่ว่าโจทย์ที่สำคัญเนี่ย ก็คือขณะนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ที่ที่เร็วแล้วก็แรงมาก ซึ่งในการที่จะทำให้มหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถที่จะสนองตอบ ตามหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับ หน้าที่ของมหาวิทยาลัยทุกแห่งในโลกเนี่ย ต้องมีความสามารถในการสนองตอบสนองต่อสังคม ต้องมีความสามารถในการที่จะชี้นำสังคม แล้วก็เตือนสติสังคมได้ ต้องทำได้ แต่ที่สำคัญยิ่งคือต้องอยู่รอด ต้องอยู่รอดนะครับ ในระยะยาว ข้อนี้บางคนอาจจะบอกโอ้ยังไงมันก็อยู่รอด แต่ว่าถ้าท่านดูสถิติปัจจุบันเนี่ย ท่านจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งในโลกปิดตัวไปแล้ว ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราต้องพิจารณามาก เราจะต้องอยู่รอดได้ได้อย่างไรนะครับ สังคมเขาก็แน่นอนนะเขาก็อยากเรียนรู้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่มามหาวิทยาลัยก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นที่ที่เรียนรู้ดีที่สุด เขาก็มามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นในการดำเนินการ ให้มหาวิทยาลัย ได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเนี่ย ทางคณะกรรมการก็พิจารณาโจทย์ ว่าอะไรเป็นตัวที่ท้าทายที่สำคัญมาก ที่ทำไมถึงจะต้องถามคำถามนี้ ว่าทำอย่างไรมหาวิทยาลัยถึงจะเจริญเติบโตต่อไปได้ด้วยดี ก็พบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ ซึ่งผมเชื่อว่าประชาคมมขเนี่ยรู้อยู่แล้ว ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่ รวดเร็วและก็รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา รวดเร็วและรุนแรง คือพวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ computer science ในเรื่องของความสามารถในการจำ ในเรื่องความสามารถในการวิเคราะห์ ในเรื่องความสามารถในการเก็บข้อมูล เทคโนโลยีเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ว่าตั้งแต่ สิบ ปีมานี้เกิดอันใหม่ก็คือมี iPhone ขึ้นมาเนี่ย ความสามารถที่ว่านั้นทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมีความรู้ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทั้งหลายมีความรู้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าเราผู้ใช้ iPhone ผู้ใช้ สมาร์ทโฟน Android หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตลอดเวลาที่เราใช้เราสร้างข้อมูล เราสร้างข้อมูล มีการส่งข้อมูล สื่อข้อมูล คอมพิวเตอร์ก็เก็บพวกนี้ได้หมด ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าขณะนี้พวกเราทุกคนเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ทุกแห่ง แล้วระหว่างที่เราเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเราก็สร้างข้อมูลไปด้วย ไปให้คนอื่นเข้าถึงข้อมูลเราอีก ก็แปลว่าการทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำงานเพื่อเพื่ออาชีพทางด้านเศรษฐกิจ ทำงานเพื่อบริการสังคม ทำงานเพื่อบริหารชีวิตครอบครัวอะไรก็ตามเนี่ย มันโยงไปหาเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งหมด รูปแบบเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไป รูปแบบการประพฤติตัวในสังคมก็เปลี่ยนไป พวกเราก็เห็นกันอยู่ทุกคน เห็นกันอยู่ทุกคนเลยนะครับ ว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นเช่นนั้น บางทีมากไปด้วยซ้ำ จนกระทั่งถึงจุดที่เราเรียกว่าขณะนี้ เราใช้คำว่า เอ ไอ Economy แปลว่า ขบวนการเศรษฐกิจทั้งหลายหรือ เอ ไอ Society เนี่ย ขบวนการเศรษฐกิจสังคมทั้งหลายนี่มันมันพึ่ง artificial intelligence หรือบางคนอาจจะเรียกว่า augmented intelligence อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ถ้ามหาวิทยาลัยจะ มีมีประโยชน์มีบทบาทสำคัญต่อไปเนี่ย ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ประชาคมของเราเก่งมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ให้ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะว่าต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันสังคมเราก็เจออีกหลายเรื่อง นักศึกษาประชากรที่ มีอายุในวัยเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็น้อยลง ส่วนนักศึกษาที่จบไปแล้ว ถึงแม้มีอยู่เยอะ ทำงานอยู่ แต่ว่าไอ้ความรู้ทางด้านนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้อง มาหาความรู้เพิ่มเติม ก็เป็นได้ แล้วก็ยังจะมีเรื่องที่ทางคณะทำงาน มีความเห็นว่าสำคัญมาก ก็คือเรื่องพฤติกรรม ของสังคม คือเราเจริญมานะครับ เราก็ทราบดี ว่า สังคมเนี้ยเดี๋ยวนี้เรียกร้องมาตรฐานสูงในหลายเรื่อง ในเรื่องจรรยาบรรณในเรื่อง สิ่งแวดล้อม ในสารพัดเรื่องอะครับเรื่องโลกร้อนเรื่องโน่นนี่นั่น แต่พฤติกรรมส่วนตัวของคนเนี่ย เราก็ยังพบว่ามันยังไม่ค่อยสอดคล้องกับ สิ่งที่บอกว่าเป็นสิ่งที่สังคม เห็นด้วยและต้องการ ก็เลยออกมาในแนวที่ทางสภามหาวิทยาลัยกำหนด ว่าพันธกิจ ของท่านอธิการผู้บริหารใหม่เนี่ยนะครับ จะต้องบริหารจัดการในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว คงเป็นเรื่องจิตใจ ด้วยในเวลาเดียวกันผมผสมกันนะครับ จึงขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า ทางสภาได้ดูแล้วครบถ้วน ก็เห็นว่าเราเนี่ย น่าจะมีวิสัยทัศน์หรือ vision ที่ ยังเน้นเกี่ยวกับเรื่อง ความสามารถทางด้านวิจัย แล้วก็เพิ่มเรื่องพัฒนาเข้าไป โดยเราตีความเรื่องวิจัยพัฒนาเนี่ยนะครับเป็นขบวนการการเรียนการสอน ที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้ แล้วก็เราใช้คำว่าระดับโลกด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่ามหาวิทยาลัยที่ดีเนี่ยต้องมีระดับในสากล แต่ไม่จำเป็นต้องทุกวิชานะครับไม่จำเป็นต้องทุกวิชา ในบางเรื่องในบางสาขาซึ่งที่จริงเนี่ย Khon Kaen ก็เป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดกันได้ว่าเรื่องใดบ้าง ส่วนที่เราเคยพูดกันมาตลอดนะครับว่า ภารกิจของเราที่ที่ทุกคนเห็นด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องอุทิศเพื่อชุมชนและสังคม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากผลงานปรากฏทุกคนเห็นชอบ เราก็เลยรักษาคำนี้เอาไว้ ทีนี้มาถึงยุทธศาสตร์ครับท่านผู้ฟังท่านประชาคม ชาวมขทุกคน ยุทธศาสตร์เนี่ยเราว่าสำคัญที่สุด เราจะตั้งหลักอย่างไร เราได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสำคัญยิ่ง เรื่องการอยู่รอดการยั่งยืนนี่สำคัญยิ่ง ในขณะเดียวกันไม่ใช่อยู่อยู่รอดยั่งยืนอย่างเดียวเราต้องก้าวหน้าด้วย เราต้องสร้างความก้าวหน้าด้วย เราก็เลยตั้งเป็น ยุทธศาสตร์หลัก ให้สังคมมข ได้ได้รับทราบนะครับได้ช่วยร่วมกันพิจารณาว่านี่ใช่ไหม ที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของพวกเราทุกคน ก็คือเราจะต้อง ช่วยกันเสริมสร้าง ความก้าวหน้าและยั่งยืน โดยบริหารจัดการเปลี่ยนแปลง โดยบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลง ภาษาอังกฤษเรียกว่า managing changes นะครับ ต้องบริหารจัดการมันให้ได้ ไม่งั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมาทำให้เราหายไป ไอ้คำว่า disruptive technology เนี่ยมันมีความหมายเช่นนั้น คือถ้าใครบริหารการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็จะหายไป ไม่ต้องดูอื่นไกลเลยนะครับบริษัทโกดักซึ่งเป็นบริษัทยิ่งใหญ่นี่แค่ตัวอย่างบริษัทเดียว ในโลกเนี่ย บริหารการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เจ๊งเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างยังมีหลายอย่างแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราก็ยกเพียงตัวอย่างเดียวต้องบริหารให้ได้ นั่นคือยุทธศาสตร์หลักเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อว่า ถ้าจะให้ สามารถ บริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงยั่งยืนแล้วก็ก้าวหน้าได้เนี่ย เป้าหมายหรือโกทั้งหลายของเรามีอะไรบ้าง เราก็จัดเป้าหมายของเราออกเป็นสาม สามเป้าด้วยกัน สามเป้าด้วยกัน เป้าที่หนึ่งเกี่ยวกับประชาคมเกี่ยวกับคนของเราเกี่ยวกับท่านทุกคน เป้าที่สองเกี่ยวกับระบบนิเวศเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของพวกเรา แล้วเป้าที่สามคือจิตวิญญาณของชุมชนเรา อันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับเป้าที่สาม แต่ว่าเราคิดว่าสำคัญ คือในที่สุดเนี่ยเราต้องให้ประชาคมของเรานี่เก่งให้ได้ เก่งในโลกใหม่ให้ได้ เก่งทั้งดิจิทัลเทคโนโลยี เก่งในการแก้ปัญหาให้ได้ จะเก่งภายในกี่ปีมากน้อยแค่ไหนภายในกี่ปีเรากำหนดกัน สี่ปีข้างหน้าเราให้มีความสามารถแค่ไหนให้บัณฑิตเก่งแค่ไหนให้ผู้วิจัยเก่งแค่ไหน ให้พนักงานของเราเก่งแค่ไหนรู้เรื่องแค่ไหนอะไรอย่างไร อันนี้เราต้องทำให้เขามีความสามารถสูงขึ้นให้ได้ อันที่สองคือระบบนิเวศเราต้องเอื้อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ที่รอบล้อมพวกเราอยู่เนี่ย ทั้งที่เรียนที่ทำงานนะทั้งระบบงานต้องเอื้อเรา แล้วก็สุดท้ายคือจิตวิญญาณเราต้องมีจิตวิญญาณที่ มีคุณธรรมนะครับมีสันติสุขมีมีความสมานฉันท์มีสามัคคีกัน จากเป้าเนี่ยเราก็ออกมาเป็นเก้า นโยบาย เก้านโยบายนะครับสามเป้าหมายเก้านโยบาย ในแต่ละเป้าหมายเนี่ยจะมีสามนโยบาย เพราะฉะนั้นสามเป้าหมายก็ออกมาเป็นเก้านโยบาย นโยบายที่หนึ่งก็คืออธิการที่เข้ามาต้องสัญญาว่าจะทำให้คนของมขเก่ง เก่งในเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยี เริ่มตั้งแต่คณาจารย์เลยครับ คณาจารย์ต้องสามารถที่จะ ให้ความรู้ สื่อข้อมูลนะฮะให้การเรียนรู้ แก่นักศึกษาประชาชน ที่เกี่ยวข้องเนี่ยในรูปแบบในรูปกรอบของสมัยใหม่ นักศึกษาก็จะต้องเก่งเช่นเดียวกันพนักงานก็เหมือนกัน ก็ต้องพร้อมที่จะรับทำในรูปแบบการทำงานแบบนี้สมัยใหม่คือต้องเก่งเทคโนโลยีด้วยกัน อันที่สองเกี่ยวกับเรื่องคนก็คือว่าเราต้องอธิการเนี่ย ต้องทำให้ประชาคม Khon Kaen มีความรู้สึกว่ามีชีวิตที่ดี ทั้งสุขภาพทั้งความมั่นคง ปลอดภัยมีชีวิตที่ดี ข้อหนึ่งเรื่องทำงานนะครับข้อที่สองเรื่องความเป็นอยู่ ในข้อนี้นี่ต้องมีค่าตอบแทนที่คุ้มค่าด้วย ทำงานแล้วต้องได้ค่าตอบแทนคุ้มค่าด้วยดูแลอย่างดีด้วยทั้ง security ทั้ง worthiness ของการทำงาน ต้องคุ้มค่าทั้งหมดนะครับอันที่สามก็คือว่า ต้องทำให้ประชาคมของเราคนของเราเนี่ย มี ทัศนคติต่างๆที่ดีนะครับเป็นเป็นคนที่เรียกว่า คิดถึงสังคมได้นะฮะให้บริการสังคมว่องไว ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงรักษาวัฒนธรรมของเรานะครับแล้วก็อะไรที่เป็นไทยรวมทั้ง มีสุนทรียะต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ กลุ่มที่สองครับคือกลุ่มที่ว่าด้วยเรื่องของนิเวศ เรื่องนิเวศเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสาม สามกลุ่มเรื่อง อันแรกคือที่ทำงานที่อยู่อาศัย ต้องดีพร้อมสมบูรณ์ อธิการต้องทำให้ที่ทำงานเนี่ยเหมาะสมกับการเรียนรู้แบบใหม่ ต้องทำให้ที่อยู่อาศัยที่เป็นอยู่ สะดวกปลอดภัย อันนี้ก็เรื่องที่อยู่อาศัยอันที่สองเกี่ยวกับธรรมชาติ เราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่ใหญ่ ถึง ห้าพัน ไร่ ธรรมชาติให้เราอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปแย่งกับใคร เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้สิ่งแวดล้อมในด้านธรรมชาติเนี่ยดีมากในภาษาอังกฤษเรียกว่า Green Campus ซึ่งมขเนี่ยก็ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์ เราต้องทำข้อนี้เรื่องขยะเรื่องมลพิษ เรื่องวิวทิวทัศน์ ทั้งหลายอันนี้ก็คือธรรมชาติ อันที่สามคือกฎระเบียบ ซึ่งท่านทั้งหลายคงสนใจมากเป็นพิเศษ คือกฎระเบียบนี่ต้องเอื้อในเรื่องการทำงาน ต้องตอบสนองคนที่ทำงานเก่ง คนที่เรียนเก่งนะครับ คนที่มีมีการวิจัยที่ดี กฎระเบียบนี้ต้องเอื้อนะครับ ให้ให้มีความคล่องตัวในการทำงาน แล้วก็มีผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเป็นกฎระเบียบทั้งการทำงาน และก็การบริหารจัดการเกี่ยวกับบุคคล อันนี้ก็อยู่ใน ที่ว่าด้วยเรื่องของ ระบบนิเวศนะ environment ecological อันที่สามคือจิตวิญญาณครับ จิตวิญญาณนี่อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยตั้ง ตั้งนโยบายนี้ตั้งเป้านี้ แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เราจึงจัดให้เป็นสามนโยบายเลย ที่อธิการต้องปฏิบัติ ข้อแรกเลยนี่ครับภาษาอังกฤษใช้คำง่ายๆว่า good governance แต่ความหมายในภาษาไทยนี่มีหลายคำ มีทั้ง มีศีลธรรมที่ดีมี คุณธรรมนะครับ แต่ที่ปฏิบัติกันอยู่ก็คือว่า อธิการต้องทำงานอย่างเปิดเผยโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรม อันนั้นเป็นข้อแรกในเรื่องของการปฏิบัติงาน อันที่สองคือพวกเราทุกคน อธิการผู้บริหาร ต้องพยายามให้พวกเราทุกคนเนี่ยมี collaboration ซึ่งบางทีก็ไม่ยากไม่ง่าย เราก็บอกต้องมี coordination มีการร่วมมือประสานงานกัน ซึ่งถ้าหากว่ากำหนดเป็นภาระหน้าที่ที่ถูกต้องเนี่ยการร่วมมือประสานงานกันก็อาจจะง่าย ข้อที่สามเนี่ยนะครับที่ที่อธิการต้องทำก็คือต้องช่วยกันสร้าง mindset สร้างทัศนคติ ของสังคมเราของประชาคมเลยนะของประชาคมของมขเนี่ย ให้เป็น กลุ่มประชาคมคนที่มีทัศนคติ ที่มุ่งประสงค์ที่จะตอบแทนสังคม อุทิศตนมาสังคมนะครับ ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรลอย ครับท่าน ชาวประชาคม Khon Kaen ทั้งหมดซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบแล้วเราได้มีการสำรวจ ได้มีการเซอร์เวย์นะครับก็พบว่ามีผู้ตอบมาเยอะหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ไม่ใช่ตอบเฉยๆนะครับในหกร้อยยี่สิบเจ็ดรายนี้มีเขียนคำแนะนำมาให้เราอีกสามร้อยยี่สิบห้าแผ่นเป็นยี่สิบห้าราย บางรายนี่ยาวเป็นหน้ากระดาษเลย ยาวเป็นหน้ากระดาษเลยนะครับแล้วก็บางรายก็อาจจะชมบ้างติบ้างแล้วแต่ ซึ่ง ที่ผมสังเกตเป็นพิเศษเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับถ้าให้คะแนนกันจริงๆเนี่ยก็ก็เห็นด้วย มีแปลว่าเกินสี่ทั้งนั้นจากคะแนนเต็มห้านี่เกินสี่หมด บางเรื่องนี่ถึง สี่จุดห้า นะครับบางเรื่องเกิน สี่จุดห้า แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดเลย ยกเว้นในเรื่องวิสัยทัศน์ ที่มีบางท่านเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่อง world class เกี่ยวกับเรื่อง research ว่าจะไปได้หรือนะครับซึ่งข้อนี้ ทางสภาก็ได้มีการกำหนดไอ้ เค พี ไอ ของผู้จะมาเป็นอธิการบดี ว่าให้กำหนด ชัดๆลงไปเลยว่าเรื่องไหนไม่ใช่ทุกเรื่องนะเราเป็น world class ทุกอย่างไม่ได้หรอกแต่หลายอย่างเราเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่เราจะเป็นเราสามารถกำหนดได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนั้นเราก็แก้ไขไป ส่วนอื่นที่หากว่ามีคนสงสัยมาเนี่ยเราก็ปรับปรุง มีคน ออกความเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานคุ้มค่าไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นเราก็ เน้นข้อนี้ว่าต้อง ทำแล้วคุ้มค่า แล้วก็มีคนออกความเห็นมาว่าระบบบริหารงานบุคคลเนี่ยนะต้องสะดวกกว่านี้ ต้อง มีการตอบแทนแบบสอดคล้องกับผลงานอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งเราก็กำหนดแก้ไขไปใน ใน เค พี ไอ ของอธิการที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งทั้งหมดสรุปก็คือว่า เราคิดว่าในใน กรอบของพันธกิจที่เรากำหนดใหม่เนี่ย จะเป็นพันธกิจที่ถ้าหากว่าเราได้อธิการ ที่มีความสามารถ สนอง พันธกิจเหล่านี้ได้ด้วยนโยบายต่างๆที่กำหนดไว้ ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจ เราก็จะมีมขในสี่ปีข้างหน้าที่เจริญทันเหตุการณ์หรือบางทีอาจจะแซงเหตุการณ์ เปลี่ยนแปลงได้ในบางเรื่องด้วยซ้ำ จึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คือกลางเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย จนกระทั่งถึงวันที่เราจะ มีการประชุม อีกครั้งหนึ่ง ของสภาเพื่อพิจารณา ข้อเสนอของคณะกรรมการสรรหา เพื่อเลือกอธิการบดีให้ท่านทั้งหลายเนี่ยซึ่งเราจะทำในตอนต้นเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอยู่ตอนนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะฮะ สองถึงสาม เดือน ที่จะช่วยกัน สรรหา ท่านอธิการบดีมาดูแลพวกเรานะครับมาช่วยทำงานให้แก่พวกเรา ทุกๆคนเพื่อให้มขนี่ได้ แก้ปัญหาได้ที่มันกำลังถมถมเข้ามาหาเราแล้วก็นำหน้าปัญหาไปในบางเรื่องด้วยซ้ำ แปลว่าเราจะสามารถเติบโตได้ อย่างอย่างยั่งยืนได้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ